เออออกไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็ exit ไง
กางเกงในทำไมกางเกงในมันมันรัดติ้ว ไอ้เหี้ย what the look at this look at this ass อยากจะตบสักที
มาสร้างเซิร์ฟใหม่ละ
จอยเกม จุกเฮลโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วจอยละจอยละ
นี่ไงไอ้แจ๊เอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อ
เออฮะ
เล่นลิ้นเลยเท่าเล่นเท่านะ
เฮ้ยดูดู
โอ้ look at this look at this fuck fuck boy เฮ้ยมือทำไมมือกูเป็นเงี้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย ทำยังไงอ่ะเฮ้ย
กดอาร์กดอาร์
อ๋อ
มึงก็โอ้โหกดอาดิ
ไอ้โอ้ยไอ้เป็นคนพิการเลย
Surprise, motherfucker.
โอ้ยโอ้ยท้องแข็ง เบาเบาได้ก็เบาเด้อเฮ้ยเก็บดู
ดูดูดู
เฮ้ย เบานิ้วยังไงอะ
เนี่ยให้เป็นมะพร้าววะเนี่ยใช่มะพร้าวอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเนี่ยมึงต้องมึงต้องไอ้นี่ไว้เนี่ยมึงต้องเอาก้อนหินไปโขกอะ
ไอ้ที่เอามือขยับแล้ววะ
หยิบมาหยิบมา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปเอาก้อนหินยังไงอ่ะ
ทุบยังไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วกูลุกไงเนี่ย R เหรออ๋อ R R คือรีเหมือนรีเฮ้ยเออตัดอันนี้ได้ป่าวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย
ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนวะ
ไอ้อะไรอ่ะเนี่ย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 ไอ้ลูกๆเนี่ยได้ปะคว้าไปคว้าไป
เพื่อน
อึ๊บมือมาแล้ว
ตัดยังไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเหมือนคนพิการเลยอ่ะมันดูเหมือนเก็บได้อะ I'm fast as fuck boy I'm fast as fuck boy
คิวเมาส์ดิ
เฮ้ยเจอไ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 อเอิร์ธเจอต้นกล้วยเอิร์ธ
มันมันยื่นมือไม่ถึงอะเพื่อน ฮะ
ทำไง เอาหินร่วงไปแล้ว
เร็ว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 
อ๋อไงต้นไผ่เจอแล้ว
มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาไปไหนแล้ววะเอา
แป๊บนึง
เฮ้ย
ไม่ไง
อ้าว
อ๋อ What's up bitch
ไอเอ้ยมันยื่น
ไอ้ต้นไผ่คือขี้ขวา
อ่ะแล้วแล้วแล้วหินนะ
ตลาด หินกูทิ้งไปตรงนั้นนะต้นต้นกล้วยอ่ะ
อ้าว
ตรงต้นอ๋ออีสัตว์เอ้ยต้นกล้วยมันมีกี่ต้น
ไอ้แรงจะคืนป่ะ
มันคืนดิมันหักมันก็ต้องคืนดิไม่คืนมันก็ถือว่าเอ้ยนี่ไง
คุณได้ชำระเงินด้วย
ไหนวะ
เนี่ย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 
มาสเตอร์การ์ดกูยังไม่ทันซื้อเลยกูเพิ่งเข้าล็อกอินได้
หยิบมา เฮ้ยได้ละมา
ไปได้แล้วได้แล้วไปไปไป
อึ๊บมา เราจะต้องยิ่งใหญ่ใน Hand Simulator นี้มันยื่นยังไงวะเอิร์ธ
ไอ้ฟาดดิฟาดดิ ฟาดดิ เออเออนั่นแหละเอาดิ
เออ
เอาดิ
เอ้ยมัน
มาแล้วครับขอโหลดแป๊บนึง
มือมันหูบอ่ะมือมันหูบอ่ะ
นี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ไง
เออเออเออ
เออ เออ เออ
แทงแรงดิ
เออ สวยก็เก็บอ่าเดี๋ยวนะ
เจ็บ ไปได้แล้วได้แล้วเอ้ยได้บอก
เออเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
กูได้แล้ว
bitch
อ๋อไอ้เหี้ยใช้ลูกกิ้งไอ้สัตว์
give me fucking wood
ลูกกิ้งทำไม
รอแป๊บนึง
เออ
ก็ยื่นมือไง
กำลังโหลดอยู่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มัน โอเค
มาทำที่อะไรไม้นะ
ปาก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 
เฮ้ยนี่ไงดูดูดูอะไรอะไร
อืมนี่นี่ปากปากโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้
มือมันเป็นเหี้ย
หยิบไม่ได้อ่ะ
มาได้เวลา ต้องหยิบได้เดี๋ยว
หยิบไม่ได้อ่ะ
ต้องสองมือเพราะว่าหยิบหินเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังหยิบได้
มือเดียว
ไปละเอง
อีทำไมมัน fucking พิการจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วปักไงอ่ะ
คุยคุยคุย
ไม่มันไม่เห็นล้มให้กูเลยว่าต้นเหี้ยเนี่ย
คุย คุยกิมมี่กิมมี่โอ้ยเฮียกูเหนื่อยไว้เอิร์ธเหนื่อยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ปักดิ
Fuck mom help me เฮ้ยเฮ้ย
กูอยู่เมื่อกี้กูก็ตัดไผ่อยู่ข้างๆพวกมึงอะ
อ้าว Look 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 at this shit.
Look at this dude.
Fuck you fuck you fuck
<laughs> Wait till you see the.
ปักยังไงวะปักไผ่อ่ะ
<laughs> No, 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 no.
นะ อยู่ไหนมั่งเนี่ย นี่นี่โชคดี Fuck
มันเงยหน้ายังไงวะเฮ้ย
you you bitch เฮ้ยเฮียมหยิบไม้ยังไงไอ้หนู
ตีแม่งเลย
กูหยิบมาพะ
เอาลูกกิ้งไปลูกกิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยลูกกิ้ง
เออ
อ๋อกิ้งกิ้งลงไปข้างล่างอ๋อมันกิ้งลงไปได้
ไหนบ้านอยู่ไหนแอนเอง
มันต้องหาที่เดิมอ่ะ
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วโอ้โหเฮ้ยโหแต่มันใหญ่ไปหน่อยนะมันต้องสั้นๆนิดนึงอะแล้วก็ไปหาเขาเรียกว่าสยางมาน่าจะได้อยู่เออแจ่มอยู่อูกาอูกา ไอ้เหี้ยจะไปกู
เราจะมืดแล้วพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้มันมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
มีที่ตัดไฟเลย
นี่นี่ไง
ไงวะ
ไง
โอ้
Hello there.
คนละแท่งเลย
ชงเชงชงเชงมาดิมาดิชงเชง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 เอ้าเฮ้ยหายไปหาย หายไปไหนแล้ววะ
You're a wizard, Harry.
ตาวอกู
หายไปเลย เนี่ยดาบเพราะดาบของเจ้ามันไม่แข็งแรงพอยังไงล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม้ไม้หลุดมือไม้หลุดมือไม้หลุดมือ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่มีที่นอนโดนนอนเลย ไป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 
เอ้ยนี่อ่ะได้ละ ปัก ไม้ยังไงวะ โอ้โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
ไอเล้งปัก
โอเคได้มาแล้วอีกอันนึงมา
เฮ้ยกูหยิบมะพร้าวไม่ได้เอ้ยกูได้แล้ว
กูกูจะต้องเป็นสถาปนิกของบ้านบ้านเรา
กูได้แล้วกูได้แล้ว
เด้อ
เอาไอเหี้ยปักเฉยเลยเอา
กระเทาะ เฮ้ยไม่มีหินกระเทาะไม่ได้
เอาเอาเอาไม้กูหายไปไหนอะไอ้ยังมันมีแคมป์ไฟด้วย
You're a wizard.
สัตว์ไอ้ที่มีมะพร้าวเนี่ยเพื่อนหาที่บอกมาเร็ว ใครทำเหี้ยแล้ว
มันบังคับยากอ่ะ
เฮ้ยมืดแล้ว
มันจะทำอะไรกู
เฮ้ยกบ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 
คือเหี้ยแล้ว
โอ้ยเกาะไหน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 กบกบหุย เฮ้ยกูจับได้ปะเนี่ยโอ้ย
Fast as fuck, boy.
นอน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 อย่าเพิ่งไปนอน
Still fast as fuck, boy.
นอนนอนนอน นอนไปไหนนอนนอนอย่าเพิ่งไปนอนไอ้เหี้ยนอนโดดไม่หยุดเลยสัตว์ โอ้ย เฮ้ย กบส้นตีน
ทุบมันดิ
<laughs> กูเอามาทำไมวะเนี่ย
โอ้ยกูเริ่มเหมือนหัวแล้วนะไอ้กบเหี้ยดิ
โอ้ยโอ้ย ทุบไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธระวังกูทุบมึงอยู่เอิร์ธ
ไอ้ทุบมันดิ
ปวดหัวแล้วเนี่ย
ฟาดมัน
ข่วย
อุ้ย
โอ้ย
ดาเมจโดนเฮดใครวะ
กูโดนกูจะโดนใครอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจเจไปเจอเจไปเจอโอ้ยโอ้ยหนาวหนาวหนาวตายหนาวตาย
ไปไหนเนี่ยไอ้ก๊กไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูชิเบลกูชิเบลกูชิเบลเสียง
ไอ้เล้งมึงมีฟันปะวะ
เสียงงู เสียง
ไอ้ดูดิไอ้ดูดิ
เสียงงูเสียงงู เสียงงูเมื่อกี้เสียงงูโอ้ยมือโอ้ยมะพร้าวกูยังหลุดมือเอามะพร้าวมา ไม่เอานอนมาอย่ากิ้งลงน้ำหยุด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 
เออหัวหัว
เอ้ยเอา เฮ้ยเอาใครเป็นไรเนี่ยกู object มันลบสี่มันสักพักแล้วไอ้กูไม่ไหวแล้วกูวิ่งให้งูกัดได้ปะไอ้ยี่ไม่ไหวแล้ววะไหนวะกูชิเบลอยู่ไหนวะแฟนฟักบอย แฟนโอ้ยแต่ กูโดนงูฉกหรืออะไรเนี่ย เอาไงเอิร์ธเล่นใหม่ไหม Hello world ไอเอิร์ธไอเอิร์ธเอิร์ธรีบหารีบหาอะไรกลมๆมามาฟาดหัวมัน
โทน ได้หิน เฮ้ยจะต่อมะพร้าว
Look at this dude.
เฮ้ยทำไมตอกไม่ออกวะ เฮ้ย
เหี้ยโดนใครวะเนี่ย
ทำไมทำไมตอกไม่ออกวะ
อ๋อ นี่เปลี่ยนมือ
What the fuck was that?
เอาไอ้ยี่มันจีบหินกูไปแล้วจีบหินกูไปแล้วเอ้ยมันจะฟาดหัวกูเอิร์ธ
กูได้มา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  ไปมาช่วยกันเก็บ
มาดิมาดิ
มันจะฟาดหัวกู
ดีพวกมึงอย่าเล่นดีๆดี
เอามามามา survival อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตอกให้ ตอกตอก
Look at this dude Look at this dude
control หยิบนี้แล้วตอกอ่ะ
ก็ไปขับเขาอ่ะ
มาดิ
วันนี้วันที่วันนี้วันที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมกรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
January
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยกูเจอวัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอวัวเหมือนวัวเลย
เฮ้ย มันกินมันกินไงวะ
กูได้มาแล้ว
นี่นี่มาตามกูมาตามกูมาดูมาฆ่าวัวกัน
มันกินไงวะ
เนี่ย
โอเค
ตามกูมา
ไหนมึงอยู่ไหนอะอยู่ไหนเฮ้ย
ข้างหลัง
what's up bitch
ไหนวะมึงอยู่ไหนมึงเห็นกูแล้วไงมึงเนี่ย
กูเห็นไอเอิร์ธแล้วไอเอิร์ธมันมีมันมันมีมะพร้าวแถวเนี้ยที่กูตอกไว้อีกครึ่งหนึ่งอะ
ถ้ากูล่ะ
กินไปยังอ่ะ
กูยังไม่ได้กินเลยกินไงอะ
เอาเอาเข้าปากอ่ะ
กูหิวกูหิว นี่นี่ตามมานี่ตามมาดูวัวนี่
เอามือเข้าปากเหรอ
เออเอามือเข้าปาก นี่กูกูกูกองเสบียงไว้นะไอ้ไอ้ไปปอกมะพร้าวดิ
เฮ้ย มะพร้าวเยอะจังเลยอ๋ออ๋อ
เอาอ๋อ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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกด E กันสินะว้าวสุดยอดไปเลยว้าวอ๋อเสร็จแล้วมันก็จะเหลือกะลาเหลือกะลาก็เอาไปใส่หัวให้กินเด้อ
อะไรนะ
หยิบเข้าปาก
ตีเข้าปากคือไง
ก็ทำมือให้มันเข้าปากอะ
ทำทำมือเข้าปากคือไงวะไหนทำมือเข้าปากทำไง
ตายหาตายโหงเถอะ ตายหาตายโหงเถอะมึง แดกมะพร้าว
มึงก็หยิบมะพร้าวเข้า
อ้ามันหยิบไม่ได้เป็นไรไม่รู้ไอ้กูยังหยิบมะพร้าวไม่ได้เลย
กูไปดูวัวก่อนกูไปดู
ก็หยิบมะพร้าวดิมึงก็หยิบมะพร้าวเข้าปากอ่ะ
มันโง่ปล่อยมันเถอะ
อย่าอย่างโง่
ไอ้เหี้ยเนี่ยดูดูกูหยิบ
สโลวาเกีย
ก็หยิบให้ได้สิ
โอ้ยเหี้ยไอเอิร์ธไอสัตว์เอ้ยโดดน้ำตายเหอะไอเหี้ยปล่อยแม่งติดเกาะปล่อยแม่งติดเกาะไปไอเหี้ยเนี่ยไอสัตว์
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วกูปอกอย่างโง่ ถ้ากดกดเลื่อนมือขึ้นมือลง
ไหนไอ้กีไหนวัวมึงฮะไหนวัวหมายถึงมึงหรือเปล่าเห็นมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอเหี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ แดกไม่ได้ทีกูไม่แดกแล้วมันมันอ้วก
อะไรมันก็เดี๋ยวกูป้อนเดี๋ยวกูป้อนมันเดี๋ยว
เออโชคดีนะ
เอาพอนพอนกูหน่อย
<laughs> มันเด็กทารกเลยสัตว์เลยเหี้ยอะไรเนี่ยไหนวะไอ้ยี่กิจกูไม่เห็นมีเหี้ย
อะไรวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไป
กูเดินสโลเฮ้ยเฮ้ยกูเจอเสือกูเจอเสือเฮ้ย
มันป้อนเด็กเลย
เออนั่นแหละ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสือเสือเสือเฮ้ยเฮ้ย
เอาเสือไง
กด E กด E
ช่วยกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้โอ้
ไอ้เล้งเสือเหรอตัวน้ำตัวเหลืองอ่ะเหมือน
โอ้ย เสือยังไงก็เสือไม่กินของเหลือพี่ยอมอด
เดี๋ยวต้องเด็ด
เหลือเหรอวะไอ้เสือเหรอวะมันไม่ใช่นั่นเหรอ
โอ้โหตัวมันเริ่มเลยพี่ชาย
แมววะเปล่า
ไอ้เหี้ยตัวน้ำตาลน้ำตาลเสือพ่อตัวน้ำตาลไหน
ไอสัตว์ตัวสีส้มปึ๊ดเลยเนี่ย
มันดันโลวะมันดันโลวะ
เอ้ยจุกนั่นละ
ส้มปึ๊ดพ่อมึงที่ไหนล่ะ
เฮ้ยพี่หาว่าเลยอีจุก
อีกหนึ่ง
ไอเอิร์ธไม่ไหนแล้วน่ะ
อ่ายืนอยู่ที่เดิม
มึงมึงมึงไปไหนแล้วมึงมานี่ดิอ่ายืนยืนยืนหาพ่อของ
เฮ้ยอะไรวะอ๋อเงา
What the?
ไว้ไว้
ไหนอะไหนอะ
ไปไปไปดูวัวไปดูวัว
เฮ้ยไม้กูหาย
ไปเดี๋ยวว่าจะมืดแล้วหาไม้ไผ่ก่อนไหมหกโมงแล้วหกโมงเย็นแล้วเร็ว
เออว่ะไอ้หกโมงเย็นพ่อมึงสี่โมงไอ้เหี้ย
ก็สี่โมงพี่พี
อันนี้ไม้อะไรอ่ะ
เหี้ยจะมาส่ง โอเคโอ เค
Face fuck boy face fuck เอ้ยกูอยู่ตรงไหนของโลกอ่ะเฮ้ยพวกมึงอยู่ตรงไหนกันน่ะ
ไหนวะ ทำไงอะ ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
ไอ้เหี้ยกูหลง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมืดมัน
ไหนมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่ไม่กลัวกลัววิ่งดีกว่า
เฮ้ยมืดมากเลยมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลยกูกลัวไอ้นั้นกูอยู่กับมึง
แต่ แต่
ไปจุดไฟดิจุดไฟดิเฮ้ยกูหยิบไม่ได้เหี้ยกูหยิบไม้ไผ่ไม่
นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้
เหี้ย
ไหนอะไอ้ไอ้กิจไอ้กิจบ้านเราอยู่ไหนเหี้ยมันจะหนาวตายนะเว้ยต้องจุดไฟนะ
แล้วเนี่ยมาเอาหินมาดิเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยที่เดิมเนี่ยปักไงอ่ะเล้ง
เย้ย
เช็ดเช็ดแม่กูยังมืดเลยยังมืดเลย
เอ้ยเพลงอะไรวะวังเวงโอละเวงไหนวะเอ้าพวกมึงหายอะกูเดินต้องเดินไปทางไหนเนี่ยอ๋อโอ้โห
เล้งมองเล้ง
ไอ้ควยมึงลืมง่ายจังวะ
เหี้ยเดินมาทางไปนิดเดียวไอสัตว์กูบอกแล้วตอนกลางคืนมันหนาวตอนกลางคืนไม่ค่อยอยากนอนอยู่ยันเช้าฟ้าสว่าง
กลางคืนมันหนาวเช้าก็ยังไม่นอน
เอาเอานั่นอยู่ไหนอะหินอยู่ไหนอะ
หินอยู่ที่กูอันนึงเนี่ยเอามาเอามา
โอ้ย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 ฟาดหน้าตัวเองโอ้ยโอ้ยกูวางไว้ตรงเนี้ยเฮ้ยแล้วไม้ไผ่หายไปไหนอะ
แกกูได้หินแล้วกูได้หินแล้ว
เฮ้ยกูกูจิเบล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 อีกแล้ว
เอาเอาจุดดิ
อ๋อเฮ้ยมันมันยากแท้วะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยอ๋อนี่ไง
เฮ้ยใครดันกูใครดันกูใครดันกู
เฮ้ยใครดันโลใครดันโลเจ๊จุดดันโล
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างนอก
น่ะไอ้เหี้ยดันเอาไม้หายอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เฮ้ย
เย้ยโอ้ยกูชิเบลกูชิเบลกูวะ
จะตายแล้วไอ้เหี้ยยากจังวะ
กูทำให้ไหมเอิร์ธ
มืด
แป๊บนึงเอามือขึ้นมาก่อน
เอาดิ
เอา เอากูตาย
<laughs>
อ้า
หลับตาหลับตาด้วยหลับตา
ฟื้นกูดิปลุกกูดิเอาแล้วใครอุ้มกูเอ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้วเอาไม่ใช่ฟื้น
มากับกูดิมา มึงอะไอ้เหี้ยไปเป็นไปเป็นอาหารที่ฉลามมันนะมึงอะปล่อยลงทะเลแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วมึงจะมึงจะตายแล้วเอาตายเอาเฮ้ยก็กูจะฟื้นยังไงอ่ะเฮ้ยกูมืด
มันมันมันฟื้นไม่ได้มันตายแล้วมันต้องไปเล่นโลกใหม่อ่ะ
อ่ะ
ก็คือกูออกเลยใช่ไหมใครมายุ่มกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอิร์ธ
เออ เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ใครแม่งมาคำคำกูไอ้สัตว์
<laughs> โอ้โหยาว
แล้วไม่
สนุกไหมเพื่อน What's up bitch เอิร์ธมานี่ลงน้ำเอ้าไอเอิร์ธมาอยู่กูเอิร์ธ
แม่งดอมดอมเลยไอ้สัตว์